ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับเนาะ เมื่อนี้ผมกสิมาวางแนวทาง หลักหน่วยชนสามสูตรนะครับเนาะ ซึ่งงวดที่ผ่านมา นี่ครับเลข มันมีแปดตัวนะครับเนาะเข้ามาที่เลขห้าหลักหน่วยนะพี่น้อง นี่อ่าผลออกหนึ่งสี่ห้าครับหลักหน่วย ซึ่งงวดที่ผ่านมา มันชน เดี๋ยวครับ แล้วก็ว่าเบิ่งอีกสูตรที่สองนะครับเนาะเอาให้พี่น้องแคป สูตรนี้ไว้ วันนี้ได้ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวสูตร สูตรที่เก่าที่เข้ามานะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น สูตรเก่านะครับนะอ่างวดที่ผ่านมา วันนี้ก็ได้ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับเนาะ ซึ่งงวดที่ผ่านมากับเขาที่เลขห้า หนาวพี่น้อง มือสั่นแดกๆเนาะ เข้ามาที่เลขห้าวันนี้ เอามาลง ชนสามสูตรที่เขาเนาะพี่น้อง งวดที่ผ่านมามันมันได้หลายตัวครับได้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า ชนกันได้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า มาที่เลขห้าชนสามสูตร แล้วมาว่างวดนี้ ได้ห้าตัว คือเก่า แล้วก็มาเบิ่งสูตรนี้ครับสูตรนี้ เนาะ เห็นไหมพี่น้อง อ่ามันมันนั่นกล้องมัน มันนั่นอยู่ตำกล้องแล้วพี่น้อง <laughs> กล้องบ่ดีอืม งวดวันนี้ก็ชนงวดนี้ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ สำหรับสูตรนี้อ่างวดที่ผ่านมาเขาเลขห้ากัน อ่าเลขห้ามันมันชนกัน อ่าห้าตัว งวดนี้ก็ชนกันห้าตัวคือเก่าครับ ก็ ชนกันที่หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่า ครับ นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า ครับ แล้วก็เบิ่งสูตรนี่ นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ สีมาวอหลักหน่วยครับ ก็ เบิ่งพิจารณาเบิ่งนะครับนะ ข้อมูลเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นครับ คลิปต่อไปก็ผมสิลงหลักสิบชนให้ นะครับจากมือใด ครับ มาช่วงนี้ก็ยากกับอ่าตากเขาเกี่ยวเขาอยู่ครับ ก็บ่ค่อยมีเวลา เอาหลักหน่วยไปก่อน ไปพิจารณาก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าชนสามสูตรนะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ